เค
ส่วนวันนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะให้ติดตามการประชุม ECB นิดนึงนะฮะก็มีข่าวว่า
ครับ
ECB อาจจะมีการจัดประชุมด่วน นะฮะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันมีความปั่นป่วนมากในส่วนของ การออกพันธบัตรใช่ไหมฮะคุณอ้วนในส่วนของอิตาลีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าพันธบัตร
ใช่ครับ
รัฐบาลเนี่ยยิวมันขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อพันธบัตรเอกชนพันธบัตร junk bond ก็ ECB อาจจะมีการพิจารณาให้สถาบันการเงินเอา junk bond เป็นหลักประกันได้ในการกู้เงิน
อืมครับผม
คือกลายเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหแก้ปัญหากันไปถึงระดับ
อ่ะ ใช่ใช่
หุ้นกู้ที่ไม่ได้เป็น investment grade แล้วคุณอ้วนส่วนเรื่องอิตาลีเดี๋ยวให้คุณอ้วนแชร์แล้วกันฮะ
อืม ครับผมก็ทาง ECB จะมีการประชุมวันที่ 23 นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการอนุมัติเงินช่วยเหลือต่างๆแหละนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องของการออกยูโรบอนด์ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดให้แต่ละประเทศไปออกเองเนี่ยเหมือนอิตาลีเนี่ยนะครับเขาจะมีการระดมเงินเป็นหลักแสนล้านยูโรล่าสุดที่เขาออกมาเนี่ยตัวประมาณสัก 16,000 ล้านยูโรเนี่ยโอ้โหยิวนี่ขึ้นเร็วมากนะครับ ขึ้นอย่างตัวอายุ30ปีที่ผมเอากราฟมาให้ดูเนี่ยหลังจากที่ออกบอนด์ไปหมื่นกว่าล้านยูโรเนี่ยนะครับตัวยิวขึ้นมาอยู่ที่ 3% นะก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2.2% เองถ้าเกิดท่านดูจากกราฟนะครับจะเห็นว่า bond yield ขึ้นมาเร็วมากนะครับและให้ติดตามเลยว่า S&P จะพิจารณาอันดับเครดิตของอิตาลีวันศุกร์นี้นะครับมีโอกาสที่จะหล่นลงไปถ้าเกิดว่าหล่นอีก step นึงเนี่ยจะลงไป junk bond ทันทีนี่ถึงเป็นที่มาว่าทำไมพี่อันหนงบอกว่าจะมีการประชุมเพื่อให้พิจารณาซื้อในตัวของ junk bond ได้นะครับเดี๋ยวรอดูวันพฤหัสวันศุกร์นี้ผมว่าสถานการณ์ในยุโรปเริ่มน่าจับตามากขึ้นนะครับ
นะฮะส่วนน้ำมันเช้า
อืม ครับ
อืม
นี้เริ่ม rebound ก็ อาจจะมีการพิจารณาของทาง CME ของสหรัฐนะอาจจะห้าม short sell น้ำมันสัญญาเดือนมิถุนา
อืม อ้าวเหรอโอ้โฮ
เดี๋ยวต้องติดตามนิดนึงนะฮะ
เออล่าสุด
ใช่ล่าสุดนะฮะ
อืม โอเค
ครับ
แต่แค่เดือนมิถุนายนนะฮะ
ขอเสริมเรื่อง
อืมๆๆให้คุณ
ก็คือเดือนล่าสุดเนี่ย
ครับผม
ครับ
คุณก่อเสริมนิดหนึ่งครับผม
ได้ ขอเสริมเรื่องยุโรปที่พี่อ้วนพูดถึงแล้วกันฮะถ้าดูในกราฟเนี่ย
ครับ
bond yield เนี่ย เข้าขึ้นไปจะ test high เดิมช่วงกลางเดือนมีนาซึ่งกลางเดือนมีนาเนี่ยมันช่วงที่ ECB ประกาศซื้อ asset โปรแกรมที่เข้ามาช่วย นะครับ 750,000 ล้าน
อื มครับ
มันแปลว่าตลาดกำลัง react ว่าเอ้ยมันมาตรการออกมาเราเห็นในชาร์ตที่พี่อ้วนโชว์เนี่ย bond yield มันลงไปช่วงนึงใช่ไหมฮะตอนนี้มันกำลังจะกลับมาที่เดิมแล้วอ่ะคือแสดงว่าความมั่นใจคนก็ลดน้อยลง
ครับ ใช่ อืม
แล้วผมว่าพอจบเรื่องนี้นะจบเรื่องโควิดนะ
อืม ครับ
ยุโรปเนี่ยยูโรโซนเนี่ยเนาะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเหมือนต้องช่วยเหลือตัวเองกันเลยอะถึงแม้ว่า
กลับมาอีก เออ เออ
ECB จะออก
ใช่ๆ
QE ออกอะไรมานะแต่ว่า ดูเหมือนความแน่นแฟ้นอะมันไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนไหมฮะเหมือนกับแต่ละประเทศก็ต้องพยายามเอาตัวรอดด้วยตัวเองอะ
อืมครับผม
นะครับนี่คงเป็นประเด็นแบบระยะยาวที่คงจะต้องมาดูกันเลยแหละหลังจากผ่านเรื่องนี้ไปนะครับ
อืม โอเคเป็นปัจจัยสี่ที่น่าจับตานะครับ